สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้นำมาชวนออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้จะสังเกตว่าวันนี้เป็นช่วงเวลาเช้า แต่ว่าฝนเนี่ยก็จะตกพรำๆนิดนึงทำให้นำต้องใส่หมวก คราวนี้จะบอกว่าการออกกำลังกายในตอนเช้าๆเนี่ยเป็นอะไรที่สดชื่น แล้วก็มันมีพลังมากกว่า ตอนเย็นนิดหน่อย ตอนเย็นจริงๆแล้วก็มีพลังนะคะ เพราะว่าจริงๆบางทีเนี่ยนำจะเลือกไม่ได้ว่านำจะต้องออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นมันแล้วแต่เวลาคลาสโยคะที่ว่างนะคะ แต่เผอิญวันนี้คลาสโยคะตอนเช้านำไม่มี เดี๋ยวนำก็จะเหลือแค่ฝึกโยคะช่วงเช้า แล้วก็วันนี้ก็เลยมาออกกำลังกายตอนเช้า อันนี้จะเป็นนำจะ plan ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นที่สนาม ที่นำมาเล่นทุกคืนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะมาเล่นในช่วงเวลาเย็นหลังจากคลาสโยคะตอนเย็นนะคะ จะเป็นอะไรที่ happy มากค่ะ ตัวพื้นเนี่ยเป็นพื้นของยางนะคะ เป็นยาง พี่เขาปูราดยางมะตอยให้เรานะคะทำให้เวลาวิ่งหรือเดินเนี่ยนิ่มเท้ามาก นิ่มเท้าสุดๆ แล้วก็แบบ มันยืดหยุ่นดีอะค่ะ นำก็ไม่ได้วิ่งนะคะ แต่นำจะเป็นใช้เล่นสเก็ตนะคะโรลเลอร์สเก็ตแล้วคราวนี้ก็ happy ทุกวันเลยค่ะ มีอะไรที่เป็น activity ให้เราได้ออกกำลังกาย ได้ทำให้ร่างกายสดชื่น นำจะพูดอยู่เสมอว่าเรามีร่างกายนี้เพียงร่างกายเดียวนะคะ ดังนั้นทำเขาให้ดีที่สุด ตอนนี้นำมีทั้งการออกกำลังกายช่วยร่างกายส่วนนอก ช่วย body ทั้งหมดแขนขานะคะ แล้วก็จะมีทั้งการทานอาหารที่ดี ตอนนี้นำเพิ่งจะเริ่มตัดสินใจว่านำจะ อยากจะเลิกทานไข่ละนะคะ จะพยายามอย่างเต็มที่ แต่ยังไม่ fix ตัวเอง ไม่มีการ fix ตัวเองทั้งสิ้นว่าฉันจะเลิกทานชั่วชีวิต แต่ณวันนี้และเมื่อวานนี้นำก็ทำมาได้แล้ว แล้วนำก็แค่คิดว่าฉันจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้นำไม่ได้ทานไข่ละวันหนึ่ง4ใบ5ใบ6ใบนะคะ จะเป็นทานข้าว แล้วก็ตอนนี้นำจะต้องมาเป็นมิตรกับพวกถั่วแทนนะคะ ก็จะทานเป็นเทมเป้ ตอนนี้กำลังฝึกแล้วก็อยากลองทำเทมเป้อยู่ เมื่อคืนก็เพิ่งทำเทมเป้ไปครั้งแรกตื่นเต้นมาก แต่ไม่รู้จะขึ้นน้องเขาจะขึ้นแบบสมบูรณ์สวยสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะคะ เพราะเพิ่งลองทำครั้งแรกก็ดูจากอาจารย์หรือผู้ที่สอนหลายๆท่านใน YouTube อะค่ะ ก็เอามาแบบ วิเคราะห์เป็นของเราว่ามันต้องเป็นแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าทำผิดหรือทำถูก แต่ว่ามีความตั้งใจแล้วว่าอยากจะทำเพราะว่าตอนนี้นำได้สั่งเทมเป้มาทานก่อนแล้วนำก็รู้สึกว่า happy มาก ทานเขาเนี่ยโปรตีนของเทมเป้นะคะ จะเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลย คือ100 กรัมของเขานะคะ จะประมาณ 20 กรัมที่เราได้โปรตีนนะคะ แล้วโปรตีนก็จะเป็นสายกรดอะมิโนดีๆ สิ่งที่นำทำเทมเป้เองนำจะทำเทมเป้จากถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็แต่ถั่วอื่นๆ ถั่ว5สี นำก็จะนึ่งเขาเหมือนเดิม แต่นำจะมาทานกับข้าวนะคะเอามาใส่แล้วข้าวเป็นถั่วนึ่งอะค่ะแล้วก็ทานแต่เจ้าเทมเป้เนี่ยตอนนี้ยังเน้นว่าเป็นถั่วเหลืองอยู่เพราะเขาจะค่อนข้างดูแลง่ายหน่อยเอาเปลือกออกเอาอะไรออกมันจะมีถั่วเหลืองซีกที่สามารถทำเป็นเทมเป้ได้ง่าย ๆนะคะ หลายๆ อย่างในชีวิตเราค่ะ เราเป็นคนเลือกเองทั้งหมดนะคะ ทั้งการออกกำลังกายทั้งอาหารการกินนำจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอเลยนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเราเลือกได้ค่ะ เลือกได้ทุกแบบเลย แล้วก็เปลี่ยนการเลือกได้ทุกวันด้วยซ้ำสิ่งที่ดีคือเราสามารถเปลี่ยนการเลือกได้นะคะ เมื่อเราคิดใหม่ทำใหม่คิดถูกแล้วนะคะ ลองเลือกใหม่เลือกสิ่งดีๆ ให้กับชีวิต สิ่งที่เราเลือกตอนนี้บางทีไม่ใช่อ่านว่าจะดีหรือจะไม่ดีนะคะ แต่เราลองเลือกด้วยสติปัญญาอันสูงสุดของเราณวันนี้ว่าวันนี้ฉันมีความรู้เรื่องแบบนี้ เรื่องโปรตีนแบบนี้ เรื่องการทานอาหารแบบนี้ฉันลองเอามาทำดีๆ ให้กับชีวิตฉันลองทำอะไรดีๆ ให้กับร่างกายเรานะคะ หลายๆ อย่างค่ะทำแล้วมันจะมี อย่างนำไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ มันจะมีพลังมาจากข้างใน มันจะมีแรงมีพลังอะค่ะ ลองดูนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องทานเนื้อสัตว์แล้วถึงจะมีพลังนะคะ บางทีเนี่ยเราลองเลือกอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ หลาย ๆ อย่างในชีวิตดูค่ะ แฮปปี้มากๆค่ะ วันนี้ก็ดีใจได้ออกกำลังกายแต่เนี่ย ฝนก็จะ มีตกๆอยู่นิดหน่อยนะคะน้ำก็ต้องใส่หมวกไว้นะคะ แล้วก็แฮปปี้ที่สุดทุกเรื่องของชีวิตนะคะทำทุกเรื่องทุกสิ่งให้ดีที่สุดเวลาที่เราสุขภาพดีแล้วเนี่ย เราจะมีอะไรคิดอะไรดีๆ ได้อีกหลายอย่างหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ลองดูนะคะ แล้วพบกันคุยกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่สนามด้วยสนามสวยมากๆเลยเนี่ย สีเขียวสดชื่นสดใสมากๆเลยนะคะ